สวัสดีเพื่อนๆที่เกิดในวันพฤหัสบดีค่ะ ภายในสัปดาห์นี้เป็นการทำนายดวงระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบแปด ตุลาคมนะคะ เรื่องทั่วไปเป็นไพ่สิบไม้เท้า ความสำเร็จทุกอย่างต้องใช้ความอดทนและก็ความรับผิดชอบสูงค่ะ มุ่งมั่นและก็พยายามต่อไป เหนื่อยในวันนี้แต่ว่าสบายในวันหน้าแน่นอนค่ะ การเงินคือไพ่ราชินีถือไม้เท้านะคะ อาจมีเรื่องต้องใช้เงินโดยไม่ได้วางแผนมาก่อน มีเรื่องใช้จ่ายจุกจิกเยอะ ถึงจะหาเงินเก่ง แต่ก็ใช้เงินเก่งด้วยเช่นกันค่ะ รายจ่ายรอบตัวเลยนะคะ ส่วนไพ่การงานนะคะ ไพ่อัศวินถือไม้เท้า งานจะสำเร็จได้ต้องวิ่งเต้นแล้วก็กระตือรือร้นค่ะ ถึงจะมีงานเข้ามามาก แต่ผลของงานก็ออกมาดีนะคะ มีความสำเร็จเป็นที่น่าพอใจ บางท่านอาจจะมีการเดินทางที่เกี่ยวข้องกับงานด้วยค่ะ สำหรับสุขภาพคือไพ่ The World ค่ะ แข็งแรงดี แต่ว่าอาจจะมีเจ็บป่วยบ้างตามฤดูกาลเล็กๆน้อยๆค่ะ ในส่วนดวงความรักนั้นคือไพ่ Death คนโสดค่อนข้างหาคู่ยากนะคะ อาจจะเพราะว่าไม่ค่อยเจอคนถูกใจ อาจต้องหาคู่เป็นชาวต่างชาติ หรือพ่อม่ายแม่ม่ายถึงจะดีค่ะ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วไม่ค่อยมีความสุข ถ้าไม่เลิกลาหย่าร้างก็อาจจะต้องอยู่ห่างไกลกันค่ะ พลัดพรากจากกัน แต่หากคบหาคนที่เป็นต่างชาติอยู่แล้ว อยู่ไกลกันอยู่แล้ว ความรักดำเนินไปได้ด้วยดีนะคะ